สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ความคืบหน้าจากทาง เฟซบุ๊ก ของคุณเดชานฤนาถได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ครับ ย้อนมาดูประเทศทาสเขมรกันบ้าง อันนี้หนักที่สุดในประเทศเพื่อนบ้าน เริ่มจากถูกเวียดนามบุก มีทหารเขมรกับประชาชนจำนวนมาก หนีตายอพยพเข้าสู่แผ่นดินสยามจำนวนมาก ถ้าย้อนอดีตได้ น่าจะปล่อยให้เวียดนามยึดไปตั้งนานแล้ว มันจะได้จบสิ้นแผ่นดินตั้งแต่ตอนนั้น และคล้อยหลังมาถึงปี สองพันห้าร้อยสิบ เขมรก็เกิดสงครามภายในประเทศตนเองอย่างรุนแรง ตอนนั้นเรียกได้ว่าสงครามเขมรสามฝ่าย รบกันไปก็หนีอพยพเข้าสู่ประเทศไทย เหมือนคนลาว เข่นฆ่ากันเอง ประชาชนจำนวนมากก็อพยพหนีตายมาฝั่งไทย และสุดท้ายประเทศไทยก็ต้องสร้างสถานที่พักพิงให้กับคนเขมร เมื่อสงครามดูจะซาลงไป ก็ได้ส่งตัวกลับประเทศที่คล้อยหลังไม่นานปรากฏว่ารัฐบาลเขมรพ่ายแพ้ให้กับเขมรแดงที่ได้รับความสนับสนุนจากรัฐบาลเวียดนามเหนือ วงเล็บแผนการเหมือนกับฮุนเซน ที่เปิดประตูเอาทหารเวียดนามเข้ามาในประเทศในยุคเขมรแดงอ่อนแรงลง เพื่อทำให้ตนนั้นขึ้นมามีอำนาจเหนือระบอบพระมหากษัตริย์เขมรมาจนถึงปัจจุบัน และอุปโลกตั้งตนเองให้มียศเป็นสมเด็จและบ้าๆบอๆจนเพี้ยนมาถึงวันนี้ เมื่อรัฐบาลพ่ายแพ้ต่อเขมรแดง มหกรรมการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กันเองอย่างเหี้ยมโหด คนตายมากกว่า สามล้านคน แต่ที่น่ารังเกียจที่สุดก็คือ ชนชาติทาสเขมรนับหลายแสนคนได้หนีอพยพเข้ามาพึ่งพาสยามประเทศ ในสมัยนั้นนับนับได้นะมีผู้อพยพชาวเขมรหลั่งไหลเข้ามามากถึง เจ็ดแสน คนเลยทีเดียว เมื่อสงครามสงบลง ผู้อพยพเหล่านี้ก็เริ่มทยอยกลับเขมร และเริ่มค่อยๆไปสร้างบ้านเมืองของตนเองขึ้นมาใหม่ และเมื่อพวกทาสเหล่านี้กลับคืนสู่ประเทศของตนเองอย่างปลอดภัยแล้ว พวกมันก็คอยเสี่ยมสอนลูกหลานของตนเองว่า สมัยอพยพไปอยู่ที่ค่ายพักพิงในประเทศไทยนั้น ชีวิตแสนลำบากถูกทหารไทยกดขี่ข่มเหงทุกอย่าง ต้องกินและนอนแบบอดๆอยากๆ และเก็บเป็นความเครียดแค้นมาถ่ายทอดให้กับลูกหลานได้ฟังกัน นี่คือลักษณะคุณสมบัติของชาวทาสเขมรที่เป็นทาสมาตั้งแต่ในอดีตที่ไม่ว่าในสมัยไหน ก็เป็นที่น่ารังเกียจของผู้คนในยุคสมัยยุคนั้น ที่ไม่เคยรับรู้ถึงคำว่าบุญคุณหรือความสำนึกบุญคุณของคนที่ยื่นมือมาช่วย มีแต่คอยจะหักหลังและคอยทิ่มแทงข้างหลังผู้ที่เจริญรุ่งเรืองกว่าพวกตนมาตลอด คนอพยพชาวลาวกับคนอพยพชนชาติทาสเขมรจึงมีแนวคิดที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ดังที่พวกเราและชาวอาเซียนได้เห็นพฤติกรรมของผู้นำเขมรและคนในชนชาติทาสเขมรน่ารังเกียจมากขนาดไหน ถึงขนาดสิงคโปร์ต้องออกมาพูดว่าอาเซียนควรจะขับเขมรให้พ้นจากกลุ่มอาเซียนได้แล้ว ไม่เช่นนั้นพวกมันจะคอยหักหลังพวกเราชาวอาเซียนทุกประเทศได้ ผู้นำลาวก็โดนไปแล้ว หลงกลทาสเขมรอย่างฮุนเซนเข้าอย่างจัง โดยไม่เคยคิดและประเมินสถานการณ์ด้วยปัญญาที่ว่าเขมรมันเคยคบกับใครได้ที่ไหนกัน ปอลอตอนนี้ฮุนเซนผู้นำเขมรขี้ข้ากำลังสิ้นท่าจากขอค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดซีเกมจากไทยที่ แปดแสน เหรียญ ตอนนี้ล่าสุดขอลดลงมาเหลือ สองแสน เหรียญแล้ว ผมเขียนเตือนกกทกับกสทชและช่องฟรีทีวีนะครับว่าอย่าใจอ่อนโดยเด็ดขาดต้องให้บริจาคทานฮุนเซนแค่ หนึ่งแสน เหรียญเท่านั้น ถ้าเลยกำหนดถึงสิ้นเดือนถ้าฮุนเซนยังมาอ้อนวอนขอทานไม่เลิกกกทกับกสทช ต้องแจ้งฮุนเซนว่าจะจ่ายให้แค่ ห้าพัน เหรียญเท่านั้น ถ้าไม่เอาก็ไม่ซื้อลิขสิทธิ์การถ่ายทอดกีฬาบ้าๆบอๆของเขมรให้มันเสียเวลาและตอนนี้ไม่มีโฆษณาเจ้าไหนยื่นความต้องการมาทางช่องฟรีทีวีเลยสักเจ้าเพราะเขากลัวว่าจะโดนประชาชนบอยคอตสินค้าของเขา ดีที่สุดก็คือกกทกับกสทชควรจะรีบไปแก้ไขกฎ must have และกฎ must carry ก่อนสิ้นเดือนนี้ได้แล้วจะได้มีข้ออ้างว่ากกทกับกสทชไม่ได้มีอำนาจพิจารณาการซื้อลิขสิทธิ์การถ่ายทอดซีเกมของเขมรอยู่ที่ช่องฟรีทีวีถ้าเขาไม่อยากจะซื้อลิขสิทธิ์การถ่ายทอดกีฬาซีเกมของเขมรทางกกทกับกสทชก็ไม่สามารถนำเงินภาษีของประชาชนไปซื้อลิขสิทธิ์ได้และประชาชนชาวไทยร้อยละ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่อยากดูการถ่ายทอดซีเกมของเขมรในครั้งนี้ด้วยข้อความทั้งหมดจากคุณเดชานฤนาถหากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับ
ความคืบหน้าจากทาง เฟซบุ๊ก ของคุณเดชานฤนาถได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ครับ นี่คือความจริงที่คนไทยควรจะต้องเรียนรู้ว่า รัฐบาลปัจจุบันของสปป.ลาวก็ล้วนมาจากการสืบทอดอำนาจมาจากคอมมิวนิสต์ลาวเหนือ เชื้อสายเวียดนามนั่นเองและพวกเขาก็ไม่ได้ยินดีกับคำพูดที่ว่าไทยกับลาวคือบ้านพี่เมืองน้องอะไรเลยแถมยังร่วมมือกับเวียดนามคิดจะบุกยึดเอาดินแดนไทยในสงครามสมรภูมิช่องบก ที่จังหวัดอุบลราชธานีกับสมรภูมิบ้านร่มเกล้า อำเภอชาติตระการจังหวัดพิษณุโลกจากข้อพิพาทการแบ่งเส้นเขตแดนของฝรั่งเศสมาเป็นข้ออ้างไม่ว่าจะรบยังไงก็พ่ายแพ้ให้กับทหารไทยทุกครั้งแม้ในช่วงนั้นเวียดนามกับลาวจะมีอาวุธทางการทหารที่มากมายกว่าประเทศไทยก็ตาม และยังไม่พอ สยามประเทศต้องรบกับเวียดนาม ลาว และจีน ในสมรภูมิเขาค้ออีก หลังจากที่พวกเขาช่วยให้เขมรแดงสามารถเข้ายึดกรุงพนมเปญได้ ในตอนนั้นทั้งสามประเทศคือจีน เวียดนาม และลาว ยังไม่เข้าใจกฎบัตรของสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น เพราะไม่ได้เข้าเป็นสมาชิก จึงทำให้เข้าใจผิดต่อรัฐบาลไทยตลอดมาว่า เหตุใดประเทศไทยถึงได้ส่งทหารเข้าไปช่วยฝั่งรัฐบาลกับพวกตนเองอยู่ตลอดเวลา ในตอนนั้นประเทศไทยไม่ได้ส่งแค่เพียงทหารเข้าไปช่วยรัฐบาลลาวกับเขมรเท่านั้น ก่อนหน้านั้นรัฐบาลไทยยังส่งทหารไปช่วยรบให้กับรัฐบาลเกาหลีใต้ จนสามารถผลักดันกองทัพของเกาหลีเหนือให้ถอยร่นออกจากแนวเขตของเกาหลีใต้ได้ รัฐบาลไทยและทหารไทยไม่อยากไปรบกับใครทั้งสิ้น แต่ด้วยการเป็นสมาชิกกฎบัตรของ ยู เอ็น รัฐบาลไทยและสมาชิกในหลายประเทศจำเป็นต้องปฏิบัติตาม แต่สิ่งหนึ่งที่ในหลายประเทศไม่เคยมีเหมือนคนแผ่นดินชาวสยามนั่นก็คือ การมีน้ำใจและมิตรไมตรีต่อทหารและผู้นำทั้งสองฝ่าย และให้เกียรติต่อนักรบและนักปฏิวัติของชาติต่างๆเสมอ ที่หนีเข้ามาพึ่งใบบุญของไทย เช่นเช่นในปัจจุบันนี้ คนเวียดนามรุ่นใหม่ที่เริ่มเข้าใจในประวัติศาสตร์ของตนเองว่า ครั้งหนึ่งนั้น ท่านโฮจิมินห์หรือคนไทยเรียกท่านว่าลุงโฮของไทย ท่านก็เป็นผู้นำเวียดนามเหนือที่วางแผนรบกับสหรัฐอเมริกาฝรั่งเศส ท่านก็ได้หลบหนีมาลี้ภัยที่ประเทศไทยในจังหวัดนครพนม รัฐบาลไทยกับคนไทยก็ได้ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี แถมยังคงอนุรักษ์บ้านพักของท่านเอาไว้ จวบจนปัจจุบันในถึงปัจจุบันนี้ และยังได้ร่วมกันสร้างอนุสาวรีย์หอนาฬิกาลุงโฮขึ้นมาร่วมกันกับชาวเวียดนามที่อพยพลงมาพร้อมกับท่านให้เป็นที่ระลึกถึงความเป็นมิตรไมตรีต่อกัน และก็มีหลายครั้งต่อหลายครั้งที่ทหารคอมมิวนิสต์ลาวได้พ่ายแพ้ต่อกองทัพไทยในสมรภูมิช่องบก เมื่อเวียดนามถอนทัพกลับไปรบกับจีน ในตอนนั้นรัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาวก็อ่อนแอลงอย่างมาก แต่รัฐบาลไทยก็ไม่เคยคิดที่จะอาศัยในโอกาสบุกเข้าไปยึดครองแผ่นดินลาวเลยสักครั้งหนึ่ง อันนี้ต้องฝากถึงผู้นำคอมมิวนิสต์ลาวให้รับรู้ด้วย ถึงความจริงใจและความไม่เคยคิดเอาเปรียบผู้ใดของชนชาติชาวสยาม เราต้องการความสงบไม่ต้องการรุกรานใคร แต่ถ้าได้รบแล้วล่ะก็ เรานั้นจะไม่เคยพ่ายแพ้ให้กับชาติใดโดยเด็ดขาด แต่รอบนี้ถ้าผู้นำลาวยังคิดการใหญ่ต่อแผ่นดินสยามอีก ก็คงไม่แน่ ลาวอาจจะจบสิ้นชาติก็ได้ หากยังคิดกันไม่เป็นแบบนี้ ข้อความทั้งหมดจากคุณเดชานฤนาถ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับ
ความคืบหน้าจากทาง เฟซบุ๊ก ของคุณเดชานฤนาถได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ครับ คนไทยควรเริ่มเรียนรู้ความจริงในความสัมพันธ์ไทยลาวและความสัมพันธ์ไทยเขมร กันให้ถูกต้องนะครับ เริ่มจากประเทศลาวก่อน คำพูดที่ว่าเป็นประเทศบ้านพี่เมืองน้อง คำพูดนี้ควรจะเลิกพูดกันได้แล้ว ผู้นำและพรรคคอมมิวนิสต์ลาวนั้นเขาไม่ชอบคำพูดนี้มาก แต่ประชาชนคนลาวนั้นเขาชอบคำนี้กัน แต่คนไทยก็ไม่ควรใช้คำนี้พูดอีกเด็ดขาด ตราบใดที่สปป.ลาวยังคงปกครองในระบอบคอมมิวนิสต์อยู่ คนไทยควรต้องหันมาเรียนรู้ความจริงของประวัติศาสตร์กันให้ละเอียด จะยึดเอาคำพูดของนักการเมืองหรือนักวิชาการที่ชอบพูดลอยๆออกมาว่า ไทยกับลาวนั้นคือพี่น้องกัน โดยหารู้ไม่ว่าคำพูดนี้มันทำให้ผู้นำและกลุ่มพรรคคอมมิวนิสต์ของลาวเขาไม่ชอบใจกันอย่างมาก ไทยกับลาวคือพี่น้องกัน จะใช้ได้กับคนลาวที่อพยพหนีภัยสงครามกลางเมืองของประเทศลาว ที่หนีเข้ามาอาศัยในค่ายพักพิงในประเทศไทยที่ตั้งอยู่หลายจุด ทั้งหนองคาย นครพนม มุกดาหาร และอุบลราชธานี เพราะต้องรองรับคนลาวที่อพยพหนีตายเข้ามามากกว่าถึง สองแสน ชีวิต ก่อนที่ส่วนใหญ่นั้นจะถูกส่งไปประเทศที่สาม คือสหรัฐอเมริกา แคนาดา และฝรั่งเศส แต่ผู้อพยพอีกส่วนหนึ่ง เลือกที่จะอาศัยอยู่ในเมืองไทย และอาศัยอยู่ยาวนานมาก จนรัฐบาลไทยนั้นได้ออกสัญชาติไทยให้ เลยกลายเป็นคนไทยมาเท่าปัจจุบันนี้ สงครามกลางเมืองของลาวเริ่มเกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสอง ถึง สองพันห้าร้อยสิบแปด เริ่มจากคอมมิวนิสต์คนลาว เชื้อสายเวียดนามทางตอนเหนือของลาวได้ทำการรัฐประหารคิดเปลี่ยนแปลงการปกครองจากรัฐบาลลาวที่เป็นประชาธิปไตย มีกษัตริย์เป็นประมุขให้เปลี่ยนมาเป็นการปกครองในระบอบคอมมิวนิสต์ในรูปแบบลัทธิมาร์กเลนินที่มีอิทธิพลมาจากสหภาพโซเวียต โดยมีโซเวียตและเวียดนามหนุนหลัง การต่อสู้ยืดเยื้อมากถึง สิบ ปี ฝั่งรัฐบาลลาวในตอนนั้นมีสหรัฐอเมริกาและ ยู เอ็น คอยให้การสนับสนุน และเนื่องจากประเทศไทยได้เข้าร่วมการเป็นสมาชิกของ ยู เอ็น เราจึงจำเป็นที่ต้องส่งทหารเข้าไปช่วยปกป้องรัฐบาลลาวในตอนนั้นด้วย จึงช่วยเหลือรัฐบาลลาวในตอนนั้นได้มาก จนเป็นสาเหตุให้คอมมิวนิสต์ลาวไม่สามารถเคลื่อนกำลังพลเข้าสู่นครเวียงจันทร์ได้เลย แต่ด้วยในยุคนั้นเกิดสงครามเย็นไปทั่วโลกพร้อมกัน และในหลายประเทศมีการรับแนวคิดคอมมิวนิสต์โซเวียตมาใช้กันมากขึ้นไม่เว้นแม้แต่ประเทศจีน ในยุคของประธานเหมาเจ๋อตุง จึงทำให้อำนาจและอิทธิพลของลัทธิคอมมิวนิสต์มีความเข้มแข็งมากขึ้น ในที่สุดแล้ว รัฐบาลลาวก็แตกพ่ายให้กับคอมมิวนิสต์ลาว และทำการเข่นฆ่าประชาชนคนลาว และทหารรัฐบาลลาวอย่างโหดเหี้ยมป่าเถื่อนมาก นี่คือสาเหตุที่ทำให้ประชาชนลาว นับกว่า สองแสน คน ได้อพยพหนีตายเข้ามาอยู่ในประเทศสยามจำนวนมาก ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ตลอดระยะเวลา สอง ปีของสงครามลาวที่เข่นฆ่ากันเองนั้นอย่างรุนแรงที่สุดและโหดเหี้ยมที่สุดในยุคนั้น บาดแผลและความเจ็บปวดนี้ยังติดตรึงใจคนลาวที่หนีไปอาศัยอยู่ประเทศที่สามมาตลอด และพวกเขาก็สำนึกรักคนไทยมากที่ช่วยดูแลพวกเขาเป็นอย่างดีในค่ายพักพิงผู้ลี้ภัย ข้อความทั้งหมดนี้จากคุณเดชานฤนาถ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับ